ตรัยโศก เล่าเรื่อง ผีในบ้าน ในความเชื่อของคนไทยเรานั้น ทุกบ้านจะมีผีบ้านผีเรือน หรืออาจเป็นบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วและลูกหลานกราบไหว้บูชา เทพไทยที่อัญเชิญลงมาสถิตยังศาลที่ตั้งเพื่อให้ปกปักคุ้มครองคนในบ้าน หรือพระพุทธรูปบนหิ้งรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลากหลายเกินกว่าจะพูดถึงให้หมดได้ โดยรวมแล้วคือบ้านสักหลังหากมีผู้อยู่อาศัยย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งคอยคุ้มครอง ไม่มีทางที่ผีร้ายปีศาจร้อนจากด้านนอกจะเข้ามาทำอันตรายใดๆ แก่ผู้ที่เป็นทั้งเจ้าบ้านและผู้อยู่อาศัยได้ แต่มันจะจริงหรือ หากบ้านหลังนั้นๆเคยร้างมาก่อนเล่า บ้านหลังนั้นๆเคยเกิดเรื่องร้ายมาก่อนเล่า สิ่งที่อยู่ในนั้นที่สิงอยู่ในบ้านหลังนั้นจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ชัยและการสองสามีภรรยาที่เฝ้าอุตสาห์เก็บเงินจากการทำงานซื้อบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง เนื่องด้วยทั้งคู่กำลังจะกลายเป็นครอบครัวอย่างแท้จริง การท้องอ่อนๆ ฉะนั้นเพื่ออนาคตและภูมิทัศน์ที่ดีของลูกน้อย ที่จะลืมตาดูโลกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า การย้ายออกจากห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เคยอาศัยกันสองคนแล้วไม่ติดปัญหาใดๆ สู่บ้านสักหลังซึ่งไม่เล็กไม่ใหญ่พอมีพื้นที่ให้ลูกน้อยได้คลานเล่นวิ่งเล่น จึงเป็นการเริ่มต้นอนาคตคำว่าครอบครัวที่ดีในความคิดของทั้งคู่ ทว่าการจะเช่าบ้านทั้งหลังในเมืองใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งการวางค่าเช่าล่วงหน้า ค่าเช่าแต่ละเดือน เงินที่ใช้ไม่ใช่น้อยทีเดียว และการจะหาบ้านใหม่หรือก็เป็นเรื่องยาก บ้านหลังหนึ่งราคาไม่ใช่ถูกๆ ต้องเป็นหนี้กัน สิบยี่สิบ ปีและเครดิตก็ยากนักที่จะผ่าน ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือหาบ้านมือสอง ราคาถูกกว่า ดอกเบี้ยอาจจะแพงกว่าเล็กน้อย แต่อย่างไรเสียเงินก้อนที่ต้องใช้ก็เรียกว่าประหยัดกว่ากันเป็นไหนๆ โชคดีของชัยที่คนรู้จักทำงานธนาคาร พอจะหาช่องทางตามหาบ้านที่ถูกใจของสองสามีภรรยาได้ไม่ยากนัก หลังปรึกษากับคนรู้จักเพียงเดือนเศษทั้งคู่ก็ได้บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดิน ซึ่งในรั้วรอบขอบชิดเขตกำแพงอันเป็นกรรมสิทธิ์โดยชอบธรรม มีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรจึงตกเป็นของทั้งคู่ ซ้ำการทำสัญญาก็ไม่ใช่เรื่องยาก เจ้าของเก่าขายเอง จ่ายรายปี แม้จะเป็นเงินจำนวนหลักแสน แต่มันก็ไม่ยากสำหรับคนขยันเช่นสองสามีภรรยาคู่นี้ หลังวางเงินดาวและจ่ายค่าจัดการรีโนเวทเสียใหม่ให้พร้อมอยู่ เงินเก็บยังเหลือมากกว่าครึ่ง ทั้งยังไม่ไกลจากที่ทำงานมากนัก เรียกว่าโชคเข้าข้างนั่นก็ไม่เกินจริงเลยจนนิดเดียว บ้านหลังใหม่ซึ่งทั้งคู่ยืนโอบไหล่มองดูช่างจัดการซ่อมแซมสวนที่สึกหรอและตกแต่งใหม่ มันดีไปเสียทุกอย่าง เว้นก็แต่เรื่องเดียว บ้านหลังนี้เคยมีคนตายมาก่อน ซึ่งความจริงข้อนี้ทั้งเจ้าของเก่าและคนรู้จักของชัยต่างก็บอกโดยไม่ปิดบัง แต่มันก็เป็นเรื่องนานมาแล้วเกินกว่า ยี่สิบ ปี ฉะนั้นในความคิดของทั้งชัยและการ เมื่อบ้านเสร็จก็นิมนต์พระมาสวดพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน ล้างอาถรรพ์เก่าเสียให้สิ้นซากไม่ต่างจากล้างบ้าน เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ทุกอย่างดูจะเป็นใจไปเสียหมด บ้านเสร็จก่อนเวลาที่ช่างรับปากไว้ ทั้งคู่มีความสุขจนกระทั่งถึงวันที่นิมนต์พระเข้ามาสวดพระพุทธมนต์นั่นเอง โยม บ้านหลังนี้แรงนะ จะอยู่ไหวหรือ หลวงตารูปหนึ่งซึ่งมากับคณะพระสงฆ์กล่าวเป็นการส่วนตัวกับทั้งคู่หลังการสวดพระพุทธมนต์พรมน้ำศักดิ์สิทธิ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สองสามีภรรยามองหน้ากันหันไปถามตามจริง ก็สวดมนต์แล้วไม่ดีขึ้นหรือครับ ชัยถาม เขาอยู่ของเขามานาน นี่เป็นที่ของเขา นอกจากวิญญาณเจ้าถิ่นแล้วยังมีดวงวิญญาณเร่ร่อนอีกมากมายมาจับจองอาศัย อาตมาเกรงว่าเพียงแค่นี้นอกจากจะเอาไม่อยู่แล้ว มันจะยิ่งทำให้พวกเขาเหล่านั้นโกรธเคือง มันก็เข้าทำนองน้ำน้อยแพ้ไฟ แต่เอาเถอะ อาตมารู้อยู่ว่าบ้านหลังนี้เป็นความหวังใหม่ที่ดีกว่าของพวกโยม ของสิ่งนี้ใส่ติดตัวไว้นะ อย่างน้อยก็ช่วยปกป้องโยมทั้งคู่ได้ ไม่แน่ นานวันเข้าพวกเขาอาจจะแพ้ภัยหนีไปเอง คนดีๆอยู่ที่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครอง อีกอย่างชีวิตใหม่จะเปลี่ยนทุกอย่างที่เลวร้ายให้กลายเป็นดี อดทนสักนิดนะ หลวงตารูปที่ว่าบอกพร้อมกับมอบสร้อยข้อมือถักจากเชือกสีแดงให้ ชัยรับไว้ด้วยอาการนอบน้อม ครั้นแล้วก็ได้แต่มองตามรถตู้ที่แล่นจากไป พร้อมกับความสุขที่เคยมีในใจค่อยๆถูกบางอย่างคืบคลานเข้ามาแทนที่ ความกลัว บรรดาเพื่อนที่ทำงานต่างมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ที่จัดแบบเรียบง่าย มีพิธีกรรมทางศาสนาและการจัดเลี้ยงเล็กๆน้อยๆ เพื่อนบ้านต่างมาร่วมยินดี ทว่าในรอยยิ้มและคำพูดเชิงต้อนรับนั้นกลับปกปิดแววผวาหวาดได้ไม่มิด แน่ละทั้งคู่รู้ดีว่าบ้านหลังนี้เคยเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ทว่าก็ได้แต่เชื่อในความดีของพวกตน ไม่เคยคดโกงใคร ไม่เคยทำให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจหรือลำบากอย่างจงใจ ไม่ทำร้ายใคร ฉะนั้น ความดีของพวกตนคงพอจะเป็นเกราะป้องกันได้บ้างไม่มากก็น้อย เออเดี๋ยวค่ะคุณ รบกวนไม่ขึ้นชั้นบนจะได้ไหมคะ การโพร่งขึ้นขณะที่ร่วมรับประทานอาหารกับเหล่าเพื่อนๆจากที่ทำงานและแขกเหรื่อเพื่อนบ้านที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดี ทุกคนมองหล่อนเป็นตาเดียว ครั้นแล้วจึงหันไปมองยังบันไดที่เชื่อมขึ้นสู่ชั้นสองของตัวบ้าน ทว่ามันมีแต่ความว่างเปล่าเท่านั้น เพื่อนคนหนึ่งกำลังจะหันมาถามว่าการพูดกับใคร ทว่าก็ไม่ทัน หล่อนตีสีหน้าไม่พอใจแล้วลุกพรวดตรงดิ่งขึ้นบันไดไปทันที พร้อมกับเสียงเรียกใครบางคนซึ่งคนอื่นๆเห็นเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น คุณคะ คุณ ชัยตามขึ้นไปทันที ซึ่งมันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีหรือร้ายก็ไม่อาจทราบได้ เขาพบการยืนหัวเสียอยู่ที่ชั้นสอง เมื่อถามก็บอกว่าเห็นหญิงคนหนึ่ง ซึ่งหล่อนจำได้ว่าเป็นแขกที่มาร่วมงานตั้งแต่เช้า เดินขึ้นมาที่ชั้นสองของตัวบ้านโดยไม่ฟังคำทัดทาน เพราะว่าเมื่อตามขึ้นมาแล้วเห็นหลังไวๆผลุบหายเข้าไปในห้องนอนเล็ก แต่เปิดเข้าไปกลับไม่พบใครทั้งนั้น หญิงคนที่ว่าหายไปไหนหล่อนเองก็ไม่อาจทราบได้ ซึ่งจะบอกว่าตาฝาดนั้นก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้อีก เนื่องจากหล่อนเห็น ร้องทักและเดินตามกระทั่งหญิงปริศนาที่ว่านั้นหายไป ทั้งยังเห็นว่ามานั่งฟังพระร่วมงานตั้งแต่เช้าเพียงแต่ไม่ได้ทักทายกันเท่านั้น นั่นไงคะ คนนั้นไง อยู่ไม่อยู่การก็ร้องบอกพร้อมชี้ให้ชัยมองผ่านหน้าต่างกระจกชั้นสอง หล่อนบอกว่าหญิงสาวคนนั้นเดินอยู่ที่สนามข้างบ้าน เขาได้แต่สับสน หากเป็นอย่างที่การว่าจริง แล้วหญิงคนที่ว่าจะหายตัวจากชั้นสอง ออกไปอยู่นอกบ้านได้อย่างไรในเวลาเพียงไม่กี่วินาที อีกอย่าง เมื่อเขามองตามที่การชี้ กลับเห็นเพียงผืนหญ้าหน้าแคบของข้างบ้านและรั้วปูนเท่านั้น ที่นั่นจุดที่การชี้ไม่มีมนุษย์คนใดยืนอยู่เลย จังหวะนั้นการเกิดอาการเซถลาหน้ามืด อาจเป็นด้วยอาการของคนท้องและความเร่งรีบเมื่อคราวเดินตามหญิงสาวปริศนาขึ้นมาจนเหนื่อยเกินไป ดีที่ชายอยู่ตรงนั้นหล่อนจึงไม่ล้มตึงลงกับพื้น ทว่าปากก็ยังพร่ำบ่นแต่ว่าผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้น กระทั่งชายต้องพาไปนอนพักโดยที่ใจยังนึกฉงนอยู่ว่าการไม่สงสัยในการปรากฏตัวของหญิงรายนั้นบ้างหรือ หล่อนทำราวกับการหายวับจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเสียอย่างนั้น ขณะนั่งมองการค่อยๆม้อยหลับไปด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก คำพูดของหลวงตาก่อนลาจากกันเมื่อตอนสายก็ผุดเข้ามาในความคิด บ้านหลังนี้แรงนัก ความสะพรึงจากบ้านหลังใหม่ยังไม่จบเพียงเท่านั้น มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น และดูท่าแล้วอะไรก็ตามที่อยู่ในบ้านหลังนี้จ้องจะเล่นงานการเสียเป็นส่วนใหญ่ บางคืนขณะที่ทั้งคู่นอนหลับเพราะความเหนื่อยจากการทำงาน การจะสะดุ้งตื่นและกรีดร้องขึ้นมากลางดึก และบอกว่ามีวิญญาณผีร้ายมากมายเต็มห้อง พยายามขับไล่หล่อนและสามีให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ โดยมีหญิงปริศนาที่หล่อนเห็นเมื่อวันขึ้นบ้านใหม่เป็นหัวหน้า ทว่ามาคราวหลังๆนี้หน้าตาเนื้อตัวของหญิงผู้นั้นไม่มีความเป็นคนเลยจนนิดเดียว ความผุพังเน่าหนอนตามกาลเวลาถูกหยุดเอาไว้ในสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัว ที่สุดก็คงไว้แบบนั้น เสียงแหบแห้งตวาดใส่ว่าให้ออกไปจากบ้านหลังนี้เสีย แต่การไม่ยอม เพราะบ้านหลังนี้หล่อนและสามีซื้อมาโดยถูกต้องชอบธรรม การและวิญญาณเหล่านั้นสู้ยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมา และสุดท้ายหล่อนก็ชนะเสียทุกครั้งไป หากแต่เป็นชัยชนะที่มาพร้อมกับความเหนื่อยล้าและอาการช้ำตามร่างกายเมื่อตื่นขึ้น มันลามจากขาขึ้นมาตามเนื้อตัวและใกล้ลำคอเข้าไปทุกที ซึ่งข้อนี้ชัยเริ่มคิดอยากย้ายออก เพราะภรรยาบอกชัดถ้อยชัดคำ รอยช้ำเหล่านั้นเกิดจากการทุบตีและบีบอย่างแรง โดยฝีมือของผีพวกนั้นที่มารบกวนในฝัน หากแต่มันกลับเกิดขึ้นกับร่างกายในความเป็นจริง ไม่เพียงเท่านั้น การยังมีอาการราวกับคนกึ่งหลับกึ่งตื่นจนลางานบ่อยขึ้น เวลา สามสี่ เดือนจากพนักงานดีเด่นกลับถูกจ้างออกเนื่องจากงานไม่คืบหน้า หล่อนกลายเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้ายไปเสีย บทหนักจึงตกมาอยู่กับชัยเพียงผู้เดียว เหนื่อยจากงานแล้วยังต้องมาเหนื่อยกับการ ซึ่งไม่ทราบว่าจะคุ้มคลั่งขึ้นเมื่อใดก็ไม่อาจเดาได้ หลวงพ่อครับ ผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว บ้านหลังนี้มันกำลังทำลายครอบครัวของผม ผมควรทำยังไงดีครับ ชัยร้องขอคำปรึกษาและความช่วยเหลือจากหลวงตารูปเดิมในวันหยุดซึ่งเขาจำต้องมาพบท่านเพียงลำพัง การไม่ยอมออกจากบ้านอ้างแต่ว่าหล่อนเป็นเจ้าของโดยชอบธรรมและคลั่งจนมองว่าชัยจะพาออกจากบ้านแล้วไม่ได้กลับมาอีก ซ้ำยังมีคำขู่ว่าหากชัยชวนออกจากบ้านอีกเมื่อใด หล่อนจะฆ่าตัวตายเสียตรงหน้าให้รู้แล้วรู้รอด นั่นทำให้ชัยเป็นกลุ้มอย่างหนัก ที่โยมเล่ามามีแต่อาการที่เกิดขึ้นกับโยมภรรยา แล้วที่เกิดขึ้นกับโยมเราไม่กลัวบ้างหรือ ท่านถามชัยเลิกคิ้วสูง เขามั่นใจว่าไม่เคยเอ่ยปากบอกใคร เกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับตนไม่เว้นวัน และเฝ้าทนสู้กับมันด้วยสติทั้งหมดที่มี แล้วเรื่องเหล่านี้แม้แต่การเองก็ไม่ทราบ หลวงพ่อรู้ ชัยถามท่านพยักหน้าเนิบช้าเพื่อยืนยันว่าที่เขากำลังสงสัยนั้นไม่ผิด ใช่แต่กับการเท่านั้นที่ต้องผจญกับวิญญาณอันร้ายกาจจนกลายเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้าย เขาเองก็เผชิญกับมันเช่นกัน หากแต่หนักหนากว่า เพราะมันเกิดขึ้นในขณะที่เขาตื่นและมีสติครบถ้วน อย่างเช่นในวันหยุดที่ผ่านมา ขณะที่เขานั่งพักยังโซฟาในห้องรับแขก อยู่ไม่อยู่ทีวีก็เปลี่ยนช่องโดยไม่มีใครทำสิ่งใดกับรีโมท เปลี่ยนไปทีละช่องช้าๆและเริ่มเร็วขึ้น เปลี่ยนกลับไปกลับมาแล้วจอก็ดับพร้อมกับภาพของเงาคนมากมายยืนอยู่ด้านหลังของเขา ซึ่งมองสะท้อนได้จากจอสีดำสนิทของทีวีเครื่องนั้น หรือขณะที่เขาทำมื้อเช้าแล้วรู้สึกถึงใครบางคนที่เดินผ่านไปทางประตูหลังบ้าน แรกทีเดียวเขาคิดว่าเป็นการ เพราะมีเสียงเปิดประตู แต่แล้วเมื่อหันกลับไปกลับพบร่างโชกเลือดแขนขาหักงอผิดรูปยืนทื่อมะลื่ออยู่ยังประตูแล้วก็พลุบหายไปกับความสลัวรางในยามเช้ามืด บางครั้งขณะค้นหาเสื้อผ้าในตู้กลับมีมือปริศนาโผล่ออกมาแล้วกระชากแขนเขาสุดแรง ยังผลให้หน้ากระแทกกับขอบตู้จนเกิดเป็นแผลฟกช้ำ ด้วยความโมโหเขาแหวกเสื้อผ้าหมายว่าผีก็ผีเถอะพอจะชกให้หน้าหัน ทว่าก็พบเพียงผนังตู้อันว่างเปล่าและเสียงหัวเราะที่ค่อยๆจางหายไปเท่านั้น ซึ่งแม้กับเขาจะไม่ทำให้คลั่งอย่างที่การเป็น แต่ก็ประดังความเครียดให้ไม่น้อยหน้ากัน สร้อยข้อมือที่หลวงพ่อให้ดูจะช่วยอะไรไม่ได้เลย มีอย่างอื่นที่แรงกว่านี้ไหมครับ ชัยถามตามจริง ของขลังของดีมีไปแล้วไร้ศรัทธามันก็ไร้ประโยชน์ ขอถามหน่อยเถิด เป็นถึงขนาดนี้แล้วโยมยังจะอยู่ที่บ้านหลังนั้นต่ออีกหรือ ทางเลือกผมมีไม่มากแล้วครับ เพราะทุ่มเงินไปกว่าครึ่งกับบ้านหลังนั้นแล้ว หากจะไปหาที่อยู่ใหม่ ลูกผมคลอดมาเมื่อไหร่คงลำบาก อีกอย่างไม่รู้ทำไมผมถึงชอบบ้านหลังนั้นอย่างฝังจิตฝังใจ แม้จะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นก็ตาม หลวงพ่อได้แต่ฟังแล้วก็ถอนใจ ครั้นแล้วจึงบอกตามจริงว่าของดีไม่มีให้ สร้อยข้อมือสองเส้นนั้นคือที่สุดที่ท่านมีแล้ว หากชายยังคิดจะอยู่บ้านหลังนั้นก็ต้องพึ่งความศรัทธาในความดีและมีสติเข้าไว้ ไม่นานพายุที่โถมโหมกระหน่ำอยู่นี้จะผ่านไปและไม่มีพายุลูกไหนทำอันตรายต่อเขาและภรรยาได้อีก ขอให้อดทนและหมั่นทำความดีเข้าไว้ และหากไม่ลำบากจนเกินไป ก็แบ่งกุศลให้แก่วิญญาณในบ้านหลังนั้นบ้าง แม้แต่องคุลีมานยังยอมแพ้ต่อความดีบรรลุอรหันต์ได้ แล้วกับวิญญาณทั้งหลายมีหรือที่จะไม่เปลี่ยนไป พยายามเข้านะ แม้การมาขอความช่วยเหลือจะไม่ได้อะไรกลับไปนอกจากคำสอน ทว่าชัยกลับรู้สึกมีใจฮึดสู้ขึ้นมาอย่างน่าประหลาด เขาแวะตลาดซื้อข้าวปลาอาหารข้าวหวานชุดหนึ่ง ที่แยกออกจากของที่ตนและภรรยาจะรับประทาน ถึงบ้านแล้วก็จัดการเซ่นสรวง โดยเอ่ยเฉพาะเจาะจงว่าให้เหล่าสัมภเวสีและผีต่างๆที่อยู่ในบ้านหลังนี้ จงมารับเอาไปกินตามอัธยาศัย แล้วก็อย่ามารบกวนกันอีก เรียกว่าในเมื่อตนเองจัดการไม่ได้ก็ใช้ไม้นวมเข้าสู้ การคิดหาหมอผีมาจัดการนั้นไม่อยู่ในสมอง ซึ่งไม่ทราบว่าเพราะเหตุใด และมันก็ไม่ใช่วิธีการที่หลวงตาท่านแนะนำอีกด้วย ท่านย้ำอยู่บ่อยครั้งว่าขับไล่ไม่ดีเท่ากับการอยู่ร่วมกันโดยที่ต่างคนต่างอยู่ ยิ่งไล่เขายิ่งโกรธ และเมื่อยิ่งโกรธก็จะยิ่งมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นหนักกว่าเก่า สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นหลังจากนั้น การคุกคามเริ่มทุเลาลง การไม่ฝันร้ายและสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกอีก ไม่ถูกทำร้าย มีเพียงการปรากฏตัวแวบๆบางครั้งให้ทราบว่ายังอยู่เท่านั้น นานวันเข้าท้องของการก็ยิ่งโตขึ้นทุกวัน ด้วยความเป็นห่วงของคุณพ่อมือใหม่ เมื่อใกล้คลอดเขาพาภรรยาไปนอนพักที่โรงพยาบาล จะเสียเงินทองเท่าใดก็ไม่ห่วง และแล้ววันที่ทั้งคู่รอคอยก็มาถึง ลูกน้อยเพศหญิงลืมตาดูโลกด้วยอาการสมบูรณ์แข็งแรง มีปานแดงเล็กๆที่ใต้ตาขวา ทว่าก็ไม่ทำให้ความน่ารักน่าชังลดลงเลยจนนิดเดียว และเมื่อพาทั้งลูกและภรรยากลับเข้าบ้าน บางสิ่งบางอย่างก็สำแดงฤทธิ์เพียงแผ่วเบาให้รับรู้ เสียงหัวเราะที่เปลี่ยนไปด้วยความเอ็นดูอุบัติขึ้น พร้อมๆกับรอยยิ้มของเด็กน้อยวัยไม่ถึงเดือนที่หลับสนิทในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ ความทรงจำเมื่อวันขึ้นบ้านใหม่ผุดขึ้นในหัวอีกครั้ง ชีวิตใหม่จะเปลี่ยนทุกอย่างจากร้ายให้กลายเป็นดี ทุกวันนี้ครอบครัวของชัยยังอาศัยอยู่ร่วมกับผีในบ้านโดยไม่มีการรบกวนใดๆที่มากไปกว่าเสียงและการปรากฏตัวให้เห็นเพียงหางตา และเขาเองก็ทำบุญอยู่ไม่เคยขาด และไม่ลืมที่จะอุทิศให้วิญญาณทั้งหลายในบ้าน แน่นอนว่ารวมถึงวิญญาณหญิงปริศนาซึ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นน้องสาวของเจ้าของเก่า บ้านหลังนี้เป็นเรือนหอที่หญิงสาวคนนั้นเก็บเงินสร้างร่วมกับชายที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วย ทว่าท้ายที่สุดฝ่ายชายกลับหนีหายไปมีคนใหม่ เธอทนกับความอับอาย ความเศร้าเสียใจและโกรธแค้นไม่ไหว จึงปลิดชีพตัวเองด้วยเชือก พร้อมจดหมายลาตายซึ่งเต็มไปด้วยคำขู่ที่ว่าบ้านหลังนี้เธอจะไม่ให้ใครได้อยู่อาศัยโดยเด็ดขาด เพราะว่าครอบครัวและความดีของชัยกลับเอาชนะใจเธอได้ เจ้าของเก่าแวะเวียนมาเยี่ยมตามวิสัยคนที่ดีต่อกัน เมื่อเห็นลูกน้อยของชัยยังอดทักไม่ได้ว่า ปานเล็กๆที่ใต้ตานั้นช่างเหมือนกับน้องสาวผู้ล่วงลับของเขาเหลือเกิน แน่นอนว่าเจ้าของบ้านเก่าย่อมถามถึงเรื่องความเป็นอยู่ว่าสุขสบายดีอยู่หรือ ชัยตอบด้วยรอยยิ้มและเป็นคำตอบที่มาจากใจจริง ผมว่าครอบครัวของผมกับผีในบ้านหลังนี้ เราอยู่ร่วมกันด้วยดีโดยไม่มีปัญหาหรอกครับ ซึ่งนั่นทำเอาเจ้าของเก่ายิ้ม ทว่าเป็นรอยยิ้มที่สับสนอยู่ไม่น้อย